แม่หมอนิชามาแล้วค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ ดวงประจำเดือนธันวาคม 2566 ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เราจะดูกันทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ ได้แก่การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสิ่งที่ไพ่อยากบอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะในเรื่องของการงานค่ะ การงานนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ บอกเลยว่าจะมีข่าวดีข่าวใหญ่แน่นอน และเป็นข่าวดีที่มาพร้อมกับงานและเงินค่ะสำหรับใครนะคะที่รอข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่ การย้ายงานใหม่ หรือใครที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ สามารถเริ่มต้นได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เริ่มต้นงานใหม่ คุณจะได้งานที่มีรายได้ดีมาก มีผลตอบแทนดีมาก ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถยกระดับฐานะของคุณได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะ บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ เห็นไหมคะมังกรนอนรับทรัพย์ รับทรัพย์รับเงินก้อนได้เลย เงินบอกเลยว่าปังแน่นอนในเรื่องของการค้าขายนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมค่ะ บอกเลยว่าการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม 2566 นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ได้โดยการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง คนในครอบครัวนะคะ ก็จะให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือในด้านใด ไม่ว่าจะเป็นคำปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การขอยืม การกู้ยืม ก็สามารถพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างได้นะคะ บางครั้งในการที่เราทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราเหนื่อย การรับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้าง ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการที่แสดงถึงความมีน้ำจิตน้ำใจ แล้วก็การที่เขารักใคร่เอ็นดูและเป็นห่วงเรานะคะ ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของความรักของคนเกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรสำหรับคนโสดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ที่เป็นคนโสดในเดือนธันวาคมนะคะ บอกเลยว่าใครที่ยังโสดโสดไปก่อนนะคะ โสดไปก่อนเลย โสดโสดสวยสวยหล่อหล่อเลิศเลิศเชิดเชิดไปก่อนนะคะ โสดให้คนเสียดายนะคะ สวยหล่อให้คนเสียดายไปก่อน อย่าเพิ่งตกลงปลงใจกับใครนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเองเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ดูฉลาดดูน่าค้นหาทางที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งมีใครดีกว่า เก็บเสน่ห์ของเราไว้บริหารก่อนให้มีความสุขไปก่อนนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยนะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ที่พัฒนาไปในทางที่ดีมากนะคะ มีแนวโน้มของความสว่างไสวในความสัมพันธ์เรียกว่ามีแนวโน้มที่จะชัดเจนกันด้วยสำหรับคนที่มีคู่นะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ดีมากก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมาก ช่วยกันดูแลรักใคร่กันดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แล้วมีแนวโน้มที่คิดจะทำอะไรร่วมกันด้วยนะคะ ในบางคู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะหาอะไรใหม่ๆทำร่วมกันเพื่อที่จะสร้างสีสัน และทำให้ความสัมพันธ์มันมีความสุขและดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรคะ บอกเลยว่าสุขภาพของคุณนะคะ บางคนอาจจะป่วยเรื้อรัง บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ อาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ลงไปนะคะ ให้ระวังให้ดีๆ ใครที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าทางที่ดีนะ พักผ่อนไม่พอให้ไปหาหมอดีกว่านะคะ โรคบางอย่างปล่อยเอาไว้จะเป็นปัญหาเรื้อรังยาวนานนะคะ อยากจะให้คุณพักผ่อนมากๆ อาจจะเปลี่ยนอิริยาบถอย่านั่งนาน ยืนนานเกินไปนะคะ เพราะว่าจะส่งผลกับในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ บางคนมีในเรื่องของการปวดขา ขาข้างขวามีปัญหานะคะ ลองสังเกตดูน้องวัวนะคะ เดินขาไม่เท่ากัน อาจจะเทน้ำหนักไปที่ข้างขวา นะคะ ให้ระวังให้ดีปัญหาเรื่องของขาและเรื่องของออฟฟิศซินโดรมการปวดหลังค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมมีอะไร เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ อยากจะบอกว่าให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่เป็นสีเทาหรือสีดำ แม้ว่ามันจะเป็นสีเทามีความผสมของสีขาวอยู่ก็อย่าไปยุ่ง อะไรที่เป็นสีเทาอะไรที่เป็นสีดำอย่าไปยุ่ง ขอให้ยึดมั่นในบุญกุศลนะคะ อยู่ในทางสายกลาง บุญกุศลยึดมั่นเอาไว้ทำบุญทำกุศลให้มากๆ ให้ระวังให้ดีนะคะ คนที่หน้าอย่างต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง คนที่ไม่จริงใจ คนที่หน้าไหว้หลังหลอก คนที่คบหาคุณ คนที่อยู่ข้างคุณโดยที่อาศัยผลประโยชน์ มีสติให้มากๆ ทำบุญทำกุศลให้มากๆ การมีสติและบุญกุศลที่คุณทำจะช่วยหนุนนำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และดำเนินไปในทางที่ดีได้ค่ะ และนี่คือคำทำนายดวงรายเดือนธันวาคม 2566 ของคนเกิดวันอาทิตย์กับแม่หมอนิชาค่ะ